นานมาแล้วเมื่อมีสองเผ่าได้ปกครองโลกใบนี้ ได้แก่มนุษย์และ monster ณวันหนึ่ง ได้เกิดสงครามขึ้นระหว่างทั้งสองฝั่งขึ้น หลังจากที่ต่อสู้กันมาอย่างยาวนาน มนุษย์ก็ได้ชนะเหล่า monster พวกเขาได้ทำการ seal พวก monster ลงไปด้วยพลังเวทมนต์ หลังจากนั้นอีกหลายปีถัดมา ที่ภูเขาอีบอสปี 2010 something ตำนานได้กล่าวไว้ว่าใครก็ตามที่ปีนภูเขาใบนี้จะไม่ได้ภูเขาลูกนี้สิภูเขาลูกนี้จะไม่ได้กลับมาอีกเลย นี่มันหลุมอะไรเนี่ย อ้าวอยู่ดีๆฉันก็มีเถาวัลย์ตวัดขาฉัน แปะ ยกกล้องขึ้นไปยกกล้องขึ้นไป เราได้หล่นลงมากลางภูเขากันแล้วนะครับ สวัสดีครับ พบกับผม fenrirwolfen นะครับ และวันนี้เราจะมาเล่นเกมที่ผมอยากเล่นกันมานานมากแล้ว นั่นก็คือ Undertale นั่นเองนะครับ Undertale เป็นเกมหนึ่งที่ต้องบอกว่าผมโดน spoil มาเยอะมาก แต่รอบนี้ผมจะทำตัวแกล้งโง่แล้วกันนะครับ โอเคครับ คือผมโดน spoil เยอะจริงๆ แล้วผม นี่หยุดก่อน <laughs> ผมโดน spoil เยอะจริงๆ แล้วผมรู้สึกว่ายิ่งโดน spoil ผมยิ่งอยากเล่นมากๆ ผมเลยตัดสินใจว่าพวกคุณจะสนุกกับเกมนี้ไปกับผมแน่นอน โอเคครับ กด 2 หรือ Enter 2 เอ้ย Z Z เออ Z Z หรือ Enter เป็นการ confirm X หรือ Shift Cancel C หรือ Control เป็นเมนู F4 Full Screen กด Escape ค้างออกจากเกม เมื่อคุณ HP เหลือ 0 คุณจะแพ้เกมนี้ Undertale Version 1.0 โดย Toby Fox โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะทำการเปลี่ยนโหมดหน้าจอก่อน หวังว่าเกมกูจะไม่หลุด โอเค กล้องกูไม่หลุด <laughs> ดีมาก เฮ้ไปกันต่อเลยครับ กรุณาตั้งชื่อมนุษย์ที่หล่นลงมา cliché หน่อยแล้วกัน โอเค คือกู <laughs> โอเคครับ ผมจะเป็นคนประสบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมนี้เอง ในนามว่าเฟนนะครับ ชื่อนี้ถูกต้องหรือไม่ไม่ต้องซูมให้กูขนาดนี้ก็ได้ F E N โอเค ถูกต้องครับ นี่ เอาเมาส์ออกไปกัน ไฮกูเป็น เด็กผู้หญิงอีกแล้ว กูรับบทเป็นเด็กผู้หญิงแล้วนะครับ อีฟกูก็เป็นเด็กผู้หญิง Witch House ก็เป็นเด็กผู้หญิงนะ แล้วก็กูอยู่บน ทุ่งดอกไม้สีเหลือง กูหล่นลงมาจากข้างบนไกลมากที่กูไม่สามารถปีนกลับขึ้นไปได้แล้ว ใช่ไหม ฮัลโหล กูจะปีนกลับไปยังไง มีทางไปต่อตรงนี้ด้วย ไปตรงนี้ก็ได้ มีประตูบานหนึ่งอยู่ เดินเข้าไป นั่น <laughs> มีดอกไม้ยิ้มให้กูอยู่นะคะ สวัสดี ฉันชื่อ Flowey Flowey the Flower กูจะตั้งชื่อ <laughs> กูจะตั้งชื่อมึงว่าอีดอกอะ โอเค Flowey Flowey เธอน่ะเพิ่งมาใหม่ที่ใต้ดินนี้ใช่ไหมล่ะ อ๋อ เธอน่าจะงงมากเลยสิ ใช่กูงงมาก มึงเป็นใคร มึงพูดกับกูได้ยังไง ต้องมีใครสักคนบอกให้เธอรู้แล้วว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างนะ อ๋อฉันจะบอกเธอเองแล้วกัน โอเค มึงเป็นมอน tutorial กู ดี พร้อมไหม เอาล่ะ ไปกันเลย อ้าวแล้วกูกลายเป็นหัวใจแล้ว เห็นหัวใจนั่นไหม นั่นคือวิญญาณของเธอ นี่คือตัวของเธอ โอเค อ่ะ กูขยับได้ ขึ้นลงซ้ายขวา โอเคค่ะ รวมกันแล้วเป็นกู กูมีเลเวล1 HP กูเป็น นี่คือ HP กูเหลืองชิบหายเลย 20/20 โอเค กูมี HP 20 โอเค วิญญาณของเธอเนี่ยจะยังอ่อนแอ แต่ก็จะแข็งแกร่งขึ้นถ้าเกิดเธอมีเลเวลมากขึ้น โอเค เลเวลย่อมาจากอะไรเหรอ ความรักยังไงล่ะ จริงดิ โอเคนะ กูมีความรักระดับหนึ่ง ถ้าเกิดกูได้ความรักมากขึ้น กูจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น โอเคครับ อย่างที่ผมได้บอกไป <laughs> Undertale เป็น กูยังไม่ได้บอกเลยว่ะ โอเค Undertale เป็นเกม RPG Indie ที่ผมได้รับโฆษณามาว่าเกมนี้มี mechanic ที่ค่อนข้างต่างออกไปนะครับ ผมสนใจมาก และผมอยากเล่นมันมากเลย โอเค กูต้องรักคนเยอะๆใช่ไหมกูถึงจะแข็งแกร่ง เธออยากได้ความรักใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องห่วง ฉันจะแบ่งความรักให้กับเธอเอง นั่น มัน อ่ะ กูแบ่งให้มึงบ้าง ที่ข้างล่างเนี่ย ความรักเนี่ยแบ่งปันผ่านด้วยจาก เม็ดขาวๆเล็กๆที่เป็นมิตร จะพร้อมไหมล่ะ โอเคกูต้องเก็บเม็ดขาวๆนั่นเพื่อที่กูจะได้ EXP เพิ่มขึ้นใช่ไหมดี ขยับแล้วก็ไปเอามัน ไอ้โง่ไม่ ไม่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  ไม่กูจะตายตั้งแต่เริ่มเกมเลยเหรอ ในโลกเนี้ยมันก็แค่ฆ่าหรือถูกฆ่าเท่านั้นแหละ ใครมันจะพลาดโอกาสแบบนี้ไม่ได้ ตายพ่อมึงพ่อมึง พ่อมึง อีดอกอีดอก อีดอก อ้าว ฉันเป็นสัตว์ร้ายที่น่ากลัวอะไรเช่นนี้มาทรมานเด็กตัวน้อยๆคนนี้ได้ยังไง อย่ากลัวไปเลยนะ ไม่ใช่ คุณจะแปลว่าอะไรดีวะ ลูกรัก <laughs> อย่ากลัวไปเลยนะลูกรักเด็กน้อย ฉันคือโทเรียลผู้ดูแลซากปรักหักพังแห่งนี้ ฉันผ่านตรงนี้ทุกวันเพื่อที่จะดูว่ามีใครหล่นลงมาหรือเปล่า เธอน่ะเป็นมนุษย์คนแรกเลยที่จะมาในที่นี้เป็นเวลานานมากแล้ว มาสิ ฉันจะพาเธอไปดูผ่านซากปรักหักพังนี้เอง มาทางนี้เลย โอเคครับ เหยียบอีดอกแป๊บ อีดอกเลย โอเคนะครับเราจะเดินตามโทเรียวไปแล้วเราจะมาดูกันว่า เราจะหาทางวิธีเพิ่มเลเวลของเรายังไงกูไม่เรียก love ได้ไหมอะ โอเคครับโทเรียวนี่คืออะไร เงาของซากปรักหักพังส่องแสงลงมา เติมความมุ่งมั่นให้กับคุณ HP เต็มโอเค HP ของเราเต็มแล้วนะครับ save ไหม save ซากปรักพังทางเข้าโอเค โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแห่งใหม่ของเธอ เจ้าเด็กน้อย ให้อนุญาตฉันในการสอนเธอในการทำงานของซากปรักหักพังแดงนี้หน่อยกูไม่สามารถพูดคำที่มันเป็นรอเรือได้รัวๆซากปรักหักพังโอเค ฮะน่ะ ซากปรักหักพังแห่งนี้มี puzzle เต็มไปหมด เป็นสิ่งที่รวมขึ้นจากเทคโนโลยีโบราณและกุญแจไขประตู โอเค ละมั้ง <laughs> ถ้าจะผ่านให้ไม่ได้ ผ่านไปไม่ได้เฮ้ยถ้าจะผ่านมันไปให้ได้ เธอจะต้องแก้ puzzle จากห้องแต่ละห้องไปเรื่อยๆ ทำตัวให้สบาย ปรับตัวให้เข้ากันกับ puzzle เหล่านี้นะจ๊ะ โอเค โอเค เกมนี้มี puzzle และเป็นเกม RPG ใช่ป่าวะ จะมีเพียงผู้กล้าเท่านั้นที่จะสามารถผ่านไปได้ ผู้กล้าและผู้โง่เขลานั้นจะไม่เดินเส้นทางเดียวกันเสมอ เฮ้อยู่ดีๆก็คมอ่ะเกม ในการจะเดินหน้าต่อในเกมนี้ เธอจะต้องสับสวิตช์หลายตัวด้วยกัน อย่ากังวลไปเลย ฉันได้เขียนชื่อไว้แล้วแต่ละสวิตช์เหรอ กด Z เพื่ออ่านป้ายค่ะ รู้แล้วค่ะ ให้เดินตามทาง โอเค ถ้าไม่เดินตามทางกูก็จะเดินไม่ได้ ค่ะ โปรดกดสวิตช์นี้โดยโทเรียวทำไมกดน่ะ สวิตช์อันแรกอยู่ตรงกำแพงตรงนั้นแหละ เธอต้องการความช่วยเหลือเลยไหม กดสวิตช์บนกำแพงสิ เอาสิ เธอทำได้ ไม่เลยไม่ได้หรอ โอเค กดก็ได้ กดก็ได้ จึ๊ก อ้าว สวิตช์นั่นคือบังคับให้โทเรียวเดินต่อไปนะครับ เอาเลย กดสวิตช์ตรงด้านซ้ายนั่นเลย ถ้ากดอันขวา ไม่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  เธอต้องกดสวิตช์อีกอันหนึ่ง ฉันจดชื่อไว้แล้วนะ โอเค เธอจดไว้บนกำแพงฉันแล้วจริงด้วย เย่ เย่ ฉันรู้สึกภูมิใจในตัวเธอมากเลยเจ้าเด็กน้อย เราผ่านไปยังห้องถัดไปกันเถอะ ในฐานะมนุษย์ในใต้ดินแห่งนี้ monster ก็อาจจะทำร้ายเธอได้ เธอจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมกับสถานการณ์แบบนี้ อย่าไปกังวลไป กระบวนการเหล่านี้เนี่ยมันเรียบง่ายมาก เมื่อเธอเจอ monster กรุณา เธอจะเข้าสู่โหมดการต่อสู้ ในขณะที่เธอต่อสู้ ให้พูดอย่างเป็นมิตร ฮะ มันก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับ love ที่กูจะได้มากขึ้นเปล่าวะ ให้ถ่วงเวลาไว้ เดี๋ยวฉันจะมาช่วยเธอเอง ฉันจะมาช่วยแก้ไขความขัดแย้งเอง ลองฝึกพูดกับหุ่นหน้าโง่ตัวนั้นดูสิ เหรอ เธอต้องการไอเดียในการพูดคุยหรือเปล่า ปกติฉันจะเริ่มด้วยการว่า เฮ้ย เป็นไงบ้าง สบายดีไหม เธอสามารถพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหนังสือที่เธอชอบ เอ้ย เขาชอบ ก็ได้นะ ถ้าเล่นมุกตลกได้ก็ถือว่าจะเป็นการทำความรู้จักกันที่ดีมากขึ้นแหละ ลองฟังมุกนี้ดูนะ What did the skeleton tie his roof with? ฮะ อ๋อ โครงกระดูกเอาแผ่นอะไรตกแต่งเพดาน Shingles กูขอโทษมุกนี้เกินความสามารถกูจริงๆ ถ้าใครที่ทราบนะครับ พิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับ กูขอโทษกูไม่ขำเพราะกูไม่ get ขอโทษจริงๆ นะ โอเค อ่ะ โอเคนะครับ เราทำการต่อสู้กับหุ่นกระป๋องหน้าโง่นี้แล้ว เราจะต้องทำการ ถ้าตามที่ tutorial บอกก็คือ tutorial บอกให้เราพูดคุยถูกไหม ต้องทำยังไงวะ Fight dummy เอ้ย ไม่ใช่นี่หว่า dummy นั้นมันเอาไว้ไม่ได้ไว้ต่อสู้นะ มันเอาไว้เพื่อพูดคุย เราไม่ต้องการทำร้ายใครหรอกนะ ใช่ไหม มานี่สิ กูขอโทษ กูเลือกผิดอะมันมี puzzle อีกที่หนึ่งในห้องนี้นะ ฉันไม่รู้ว่าเธอจะแก้มันได้หรือเปล่า puzzle อะไร puzzle อยู่ไหน puzzle ตรงไหนอะอ๋อนั่น ฟอกกี้โจมตีคุณ กูต้องตีหรือไม่ ถ้าตามที่ tutorial บอกคือให้พูดคุย มีปุ่มอะไรบ้าง มีปุ่ม act มีปุ่ม item มีปุ่ม mercy ปุ่ม mercy เป็นอะไรที่แปลกมาก เนื่องจากเกม RPG ทั่วไปมันมีแค่ fight magic item นะครับ โอเค เราจะยังไม่ยุ่งกับปุ่ม mercy ก่อน เราจะมา act fuck it มีเช็ค มีชม และมีขู่ โอเค เราเช็คก่อน Fuck it attack 4 defense 5 ชีวิตยากลำบากมากสำหรับศัตรูตัวนี้ Fuck it Oh no ทอเรียว Fuck it หนีไปแล้ว คุณชนะแล้ว คุณได้รับ EXP 0 และตัง0 โอเค ไหนอะ puzzle puzzle อยู่นี่เปล่า ห้องทางด้านซ้ายเป็นพิมพ์เขียวของห้องทางด้านตะวันออก ทางตะวันตก เป็นพิมพ์เขียวทางตะวันออก โอเค กูต้องดู pattern วันนี้ใช่ปะ เดินขวาหน่อยขึ้น โอเค get จัดไป นี่แหละคือ puzzle แต่ว่า อ่ะ มาให้ฉันจูงมือแป๊บนึงนะ OMG ขอบคุณครับ ทำไมน่ารักขนาดนี้เนี่ย คุณแพ้คะ puzzle น่ะดูอันตรายเกินไปนะตอนนี้ เธอทำได้ดีมากเลย ลูกรัก กูเป็นลูกมึงแล้วเหรอ โอเค กูเป็นลูกมึงก็ได้ แต่ว่านะ ฉันมี request ที่ยากมากเลยที่จะให้เธอทำ ฉันจะขอเธอให้ช่วย เธอเดินไปที่สุดห้องด้วยตัวเธอเองได้ไหม ยกโทษให้ฉันด้วยนะ เดี๋ยว โอเค โอเค ได้ ถ้ากูไม่เดินเดี๋ยวกูจะมีงานเข้าหรือเปล่าเนี่ย เพลงแม่งเปลี่ยนด้วย โอเคนะครับ เดินไปสุดห้อง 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 ตื่นตื่น ตื่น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 โอ้ยมันน่าตื่นเต้นมากเลย เดินไปสุดห้องเนี่ย โอ้ย เราจะเจออะไรระหว่างทางไหมเนี่ย เราเจอเสา โอ้ my god เสา อ้าว สวัสดีลูกรัก ไม่ต้องห่วงนะ ฉันไม่ได้ทิ้งเธอไปหรอก ฉันก็แค่อยู่ด้านหลังเสานี้ตลอดเลยแหละ ขอบคุณนะที่เชื่อใจฉัน แต่ว่ามันมีเหตุผลหลักเลยที่แบบสำคัญมากในการฝึกอย่างนี้ เพื่อที่จะทดสอบความอยู่รอดได้ด้วยตัวเองของเธอ ฉันอาจจะต้องไปทำธุระแป๊บหนึ่ง และเธอจะต้องอยู่ตรงนี้ สักพักหนึ่งเลยแหละ โปรดอยู่ตรงนี้นะ มันอันตรายมากถ้าเกิดเธอจะเดินไปรอบๆด้วยตัวเธอเองเนี่ย ฉันมีความคิดแล้ว ฉันจะให้มือถือ มึงมีมือถือกันแล้วเหรอ แถวนี้มีสัญญาณด้วยเหรอ ใครให้บริการเนี่ย กูจะเอาไปใช้บ้าง AIS หรือเปล่า ดีแท็กไหม ถ้าเธอต้องการอะไรแล้วก็แค่โทรหาแล้วกันเนาะ เป็นเด็กดีนะ โอเคไหม ให้กูอยู่ตรงนี้จริงๆดิ โอเค ไหน X cancel Z confirm C เมนู โอเค เรามี item เรามี stat เฟน level 1 HP 20 Attack 0 Defense 0 EXP 0 เลเวลถัดไป 10 เรามี Weapon อาวุธคือแท่งไม้ แล้วก็มี พลาสเตอร์ <laughs> เป็นเกราะ เรามี item ที่เราก็ยังไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้น โอเค มือถือ Say hello กรี สวัสดีค่ะ นี่โทเรียวค่ะ เธอต้องการแค่จะ say hello เฉยๆงั้นเหรอ โอเคเนาะ Hello Hello ฉันหวังว่านั่นจะพอนะ <laughs> โอเค มือถือ about yourself กริ๊ง นี่คือโทเรียว เธออยากจะรู้เกี่ยวกับฉันมากขึ้นเหรอ เอาล่ะ ฉันคิดว่าก็คงไม่มีอะไรมากนักหรอก ฉันเป็นแค่ แม่สาว ติงตองคนหนึ่งที่กังวลมากเกินไปก็เท่านั้นแหละ คลิก โอเคค่ะ <laughs> Call her mom เรียกเธอว่าแม่ ฮัลโหล นี่เขาโทรเรียวแม่คะ ฮะ เธอเรียกฉันว่าแม่งั้นเหรอ ก็ มันจะทำให้เธอ happy ไหมอะ ถ้าจะเรียกฉันว่า คุณแม่ ถ้างั้นก็ เรียกฉันในแบบที่เธออยากเรียกแล้วกัน โอเค เราจะเรียกคุณว่าคุณแม่แล้วกันนะคะ ฮัลโหลคุณแม่คะ จีบ เฮ้ย ไปเที่ยวกันไหม ฉันว่าเธอน่ารักมากเลยนะ โอ้ <laughs> โอ้ ฉันน่ารักน่าชังอะไรอย่างนี้ ฉันเนี่ยอยากจะหยิกแก้มเธอจังเลย ฉันว่าเธอเนี่ยมีโอกาสหาคนดีๆมากกว่าผู้หญิงแก่ๆอย่างฉันหรอกนะ <laughs> จีบอีกได้ไหมเนี่ย จีบได้ด้วย โอเค ฮะเธอเอาจริงกันเหรอ และหลังจากที่เธอบอกว่าเธออยากจะเรียกฉันว่าคุณแม่ เธอนี่มัน เป็นเด็กน้อยที่น่าสนใจจริงๆ คลิก โอเค โอเคพอครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมกับพวกคุณ ทำไมในวันนี้ ผมไม่ได้เล่นมานานแล้วอะผมจำประโยคปิดปกติผมไม่ค่อยได้ละ ขอนึกก่อนนะ Like Favorite Share ถ้าชอบแล้วก็ สวัสดีครับ คือผมลืมไปว่าเกมนี้มัน save ในเมนูไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมจะต้องเดินตามหาจุด save ก่อน โอเคเนาะ <laughs> โอเค เราเจอจุด save แล้ว กริ๊ง ฮัลโหล นี่โทรเรียวนะ เธอไม่ได้ออกจากห้องมาใช่ไหม กูออกมาแล้ว กูขอโทษ คุณแม่คะครูหนูขอโทษค่ะ มันมี puzzle ข้างหน้าที่ฉันยังไม่ได้อธิบายเลย มันอาจจะอันตรายมากถ้าเกิดเธอพยายามจะแก้ puzzle ด้วยตัวเอง เป็นเด็กดีนะ โอเคไหม คุณแม่ ขอ save ก่อนนะ Playfully clinging through the leaves fill you with determination. นอนกลิ้งเล่นไปมาบนใบไม้เหล่านี้ เติมคุณด้วยความมุ่งมั่น โอเค <laughs> HP เต็ม save Like Favorite Share ถ้าชอบ แล้วก็ Subscribe ไปติดตามต่อ ไว้พบกันใหม่กับผม fenrirwolfen วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ